กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาบัดบึงมาลุงว่าติดตามตัวเลขกับลุงเต็มเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เป็นแปดศูนย์แปดว่าซั่น แปดศูนย์แปด ตัดเลนเข้าเต็มๆเลยครับท่านผู้ชมแบบบ่ได้กลับเลยเนาะพอเลขมันออกศูนย์แปด ไปครับท่านผู้ชมวันนี้เดินทางมาแล้วเราต้องไปติดตามไปฟังเบิ่งกับลุงเต็มว่า มื้อนี้งวดนี้ลุงเต็มขึ้นไปผู้หรือยัง ตัวเลขได้หรือยังพอเที่ยงก็โทษถามลุงเต็มล่ะแต่ลุงเต็มบอกว่ายังพอได้ขึ้นไปผู้แต่ว่าตัวเลขได้แล้วว่าสั่นจะเป็นตัวใดเราต้องไปฟังจากปากลุงเต็มพร้อมๆกันเนาะครับผมเนาะ
แปะ
กราบสวัสดีครับลุงเต็มกราบสวัสดีครับ
ครับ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  ค่อยแปลง่ายๆได้บ่คือหมู่เด้
นอลูกนอ
เออ
จะแปลให้ยากแม่นบ่
แปลยังยากว่า
อ่า กลับมาใหม่
มาใหม่
เอา
แปลยังยากแท้
เอาเป็นหยังว่าได้ขึ้นไปผู้อยู่งวดนี้
มื้ออื่น
มือนมันตรงกับวันพระว่ามือน
บ้านพระ
โอ้ มันพระใหญ่พร้อม
เออ
อ๋อ
มื้ออื่น จะไปมื้ออื่นอยู่กินข้าวแล้วไปเลยตอนเช้า ขึ้นฮอดภู มันนอนอยู่พุ่นคืนนึงก็ดีบ่ดีก็สองคืนพุ่นละบ่มีแว่นนะเออ
สองคืน อืม
อยู่เล่นน้ำเพิ่นอยู่
แต่ว่าตัวเลขได้แล้วแม่นมาลุงลุง
ฝันแล้วล่ะฝันเมื่อคืนนี่ละแต่ว่าถือบ่ถือบ่ฮู้ดอกเดี๋ยวจักหน่อยกัน
ครับเอาบอกให้ฟังแหน่ฝันว่าจังได ครับ
เพิ่นจะบอกอยู่แต่ว่าเขาบ่บอกนะทางผู้ ไปนั่งวางหันคอยวันวันที่เท่าไรนั่น เออวางเลขออกพอดีเนาะค่อยไปนั่งเพิ่นว่าสิบอกเลขเท่านี้ตามโตเบิ่ง
ครับ
เพิ่นว่าโอ้ มันมันสิฮอดแล้วเพิ่นว่าบ่ต้องบอกดอกเอาปีหน้าเพิ่นว่า
เอาปีหน้า
เออ
หมายความว่าจังได
เอาก็ปีหน้าเด้มันมันหมดแล้วปีนี้
อื
เออมันถึงหมดปีเพิ่นว่า
ม
แต่จะเอาปีหน้าดอกเพิ่นแต่ปีหน้าเพิ่นสิบอกอยู่
อืม
ไป ไปนั่งอยู่จังซี่ค่อยไปนั่งข้างในบัดนี้เพิ่นก็ย่างมาเนาะ
ครับ
เพิ่นย่างย่างมาปั๊บเพิ่นก็ ย่างมาคราวหนึงเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นว่าจะบอกเลขเท่านี้ก่อนบอกสามโต้ล่ะคุ้มเดียวเพิ่นว่า
โอ
มัน้เพิ่นว่าย่างมาฮอดแล้วเพิ่นว่าเอาปีหน้าซะ เพิ่นว่านะ
ปีหน้าจะเอาสามตัวบอกง่ายๆซะจะให้สามตัวเลย
เออเอาปีหน้าสามโต เออจะเอาสามโตเลยนะเพิ่นว่าจะเอาตามสามโตเลยนะ
โอ้ ครับ
เดี๋ยวปีหน้าก่อนเอาค่อยว่าข่อย
อืม
มันสิฮอดปีหน้าอีกจักมืออีกบ่ค่อยค่อยคิดค่อยคิดอยู่ค่อยฮู้อยู่ว่าปีหน้ามันจะฮอดแล้วเพิ่นว่าก็บ่ให้
อืม
เพราะว่าถามพระอาจารย์อยู่ผู้หนึงเพิ่นขึ้นไปใหม่เนาะเพิ่นว่าก็เว้าคือข่อยคือกัน เพิ่นว่าให้ปีหน้าคือกัน
แต่ความฝันฝันว่าอย่างไรก็งวดนี้ลุง
ฝันว่า มีผู้ชายผู้หนึงเนาะเขาถือถุงปุ๋ยมา ถุงปุ๋ยของยูเรียนี่ละสี่หกแปะแปะนี่ละ
อ๋อกระสอบปุ๋ย
เออ นั่นละนั่นน่ะนั่นนั่นน่ะถูกเขียวนั่นละ
ครับสีเขียวๆนี่
เออตัวนั้นละ
โอ้
เออบักสี่หกแปะแปะนี่ละ บัดเอามามันขาดทางดากทองปุ๋ยเพิ่นนั่นใส่หยังบ่ได้
ครับ ครับ
ค่อยว่า ทองปุ๋ยคันแก้วค่อยบ่ได้เอาเอาทงปุ๋ยอะไรค่อยแกเอาเป็นเลขตัวนี้ล่ะบ่ว่าค่อยเคยถึงนะ
สี่หก
อืมสี่หก
เลขในถุงปุ๋ยน่ะบ่คะ
ครับ มันเคยออก บ่ค่อยซื้อสี่หกศูนย์ กับสี่ศูนย์หกศูนย์ บัดนี้สามโต้ค่อยจะซื้อสี่หกแปด
โอ้ถ้าสองตัวจะเป็นซื้อสี่ศูนย์หกศูนย์
อืม
ถ้าสามตัวจะเป็นสี่ซื้อสี่หกแปดเอาหน่ะสองตัวเป็นยังว่าตัดหกแปดนำถ้ามันออกสี่หกแปดก็จะมีหกแปดนำตัวน้องพ่อเนาะ
อ๋อยังว่าไปเห็นมึงกินฟ้าว่าแปลว่าสามสองหัว
แล้วแต่
<laughs>
ลองโลด
เออมาเที่ยวกับงงเลยครับท่านผู้ชม
ลองลองลอง
ถ้าตัดได้สองตัวจะตัดสี่ศูนย์หกศูนย์อยู่แต่ว่าคัน คันสามตัวจะเป็นสี่หกแปดเอาเป็นยังก็บอกว่าหกแปดน้ำสัน
เออค่อยก็ ก็ค่อยค่อยบ่ค่อยซื้อจังซี่ล่ะค่อยบ่ซื้อได้
จังมอสัมภาษณ์
มาส้มไฟนี่ล่ะยังว่า
ก็ระวังหันเนาะเขาเขาค่อยค่อยซื้ออยู่แปดศูนย์เจ็ดสามตัวบนตรงๆไม่ต้องกลับ
อีแปดศูนย์เจ็ดนะคอยว่า โอ้แปดศูนย์ห้า
เพิ่นให้แปดศูนย์แปด
แปดศูนย์แปดบันเพิ่นซื้อแต่
เออ แปดศูนย์แปดบัดนี้
เพิ่น
อันอัน
ใครว่าศูนย์ห้าบ่เอาบ่บ่
เพิ่นแต่แต่ ศูนย์แปดเพิ่นว่าล่างบ่เอาเอาแต่บนอย่างเดียวเพิ่นว่า
เพิ่นมาให้กลับบ่ให้หยัง
บ่ให้กลับบ่ให้ยังบ่ให้คูณมึงอย่าคูณให้กูเพิ่นว่าเพิ่นบอก มึงอย่าคูณให้กูเพิ่นว่าโอ้ยออกมา
โอ้ยแต่นายเนาะ
ออกมาว่าชุยเพิ่นว่า บัดนี้เขาย้ายบรรทุกแล้วมาเห็นสื่อเขาสื่อนำเขาคูณเหมือนเขา
ครับ เขาเขาเอาเศร้าเขาถือเศร้า
เขาถือซ้ำ ผู้ละห้าสิบบาทผู้ละร้อยเพิ่นที่ชุย
เขาถืออยู่
เอาให้ให้เขาถือก่อนแต่ค่อยบ่ว่าดอก
แม่นอยู่ได้ครับท่านผู้ชมมาเที่ยวก็งงเป็นหยังก็มาเห็นอยู่ในกับปุ๋ยตุเลียเปลี่ยนเป็นสี่
อ่า
เออ
เป็นสี่หกศูนย์แต่เพิ่นมักเป็นสี่หกแปดถ้าตัดเลนนั้น จะให้อยู่เป็นสี่ศูนย์ศูนย์สี่หกศูนย์ศูนย์หกถ้าตัดสองตัวถ้าสามตัวให้สี่หกแปดเอาไปยังบ่ตัดหกแปดนำ
ที่มันมันยังบอกอันความคิดนั่นเพราะแต่ผมผมจินตนาการไปสิดอกจะสิโมเมนต์
นี่ ไอ้ตา ตาเลี้ยวนั่นหน้าตาเลี้ยว
ครับ
เพราะว่าศูนย์สองตัวมันเป็นแปด
อันบ่ยากอันนี้ เห็นบ่นี่
บ่แม่นก็ก็เป็นแปดจะเป็นหยังบ่ตัดให้เล่นน้ำสองตัวแปดหกหก
ตาเลี้ยวบ่ยาก
บ่บ่บ่
แปด
เพิ่นซื้อ
ให้เรียน
อืม
สี่ห้าศูนย์ก็ว่าศูนย์ห้าศูนย์เอาไปหยัง บ่เอาดอกสองโตบ่เอาดอกสองโต
ผมก็ซื้อหลายเลย
ดันอย่างเดียวงวดนี้มีแต่คนดันข่อย ข่อยบ่ได้ดันเขาจัก
โอ้คันคันสองตัวจะตัดให้แค่สี่ศูนย์ศูนย์สี่กับหกศูนย์ศูนย์หกเป็นบ่ลุงแต่ว่าขันไปจะเอาสามตัวให้เป็นซื้อสี่หกแปด
แม่นอยู่ สี่หกแปด
อืมนี่
สามหกแปดสายอาทิตย์
เพราะว่าอยู่ในกับปุ๋ยยูเรียนะครับท่านผู้ชมมันจะมีสี่หกศูนย์ศูนย์
อ่าสี่หก
เออ
ลูกเต็บ
ศูนย์
ว่าขันศูนย์สองตัวมาส้นกันนี่จะเป็นเลขแปดมันก็แมนอยู่ครับแต่มันตรงกันเนาะก็เป็นเลขแปดได้
เลขแปด
ครับ
<laughs> แต่สองตัวให้สี่ศูนย์กับหกศูนย์
ที่หกแปดเฮ้ยมา
เออ
มึงจะลืมบักดินฝ่ายังวะ ตกลงมาสามสอง
เพิ่นว่าเดี๋ยวก็ถือเดี๋ยวก็ถือ
โอ้แต่สามตัวนี่เพิ่นบอกว่าถ้าปีใหม่
เออปีใหม่เดี๋ยวเพิ่นจะให้อยู่แต่ว่าปีใหม่ก่อน ปีหน้าเพิ่นว่าปีหน้า
เกือบได้งวดนึงหันเนาะเป็นแปดศูนย์แปดเนาะ
เออ
ของเราเกือบถึงสามตัวเด้มันเป็นห้าศูนย์แปดนั่นเต็มเต็มเลย
เดี๋ยวเพิ่นเพิ่น
แล้วถึงสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นจะให้อยู่ดอกแต่
อยู่นี่
อ๋อ
เพิ่น
เขา
เพิ่นบอกแล้วเพิ่นสิไว้ตัวนี้บ่ขึ้นคำเด้เพิ่นบอกแล้ว
เนี่ยขันไปมืออื่นมันสิได้บ่สั่นไปมืออื่นนี่สิได้อยู่บ่
เอาบ่ฮู้แล้วค่อยก็ไปเรื่อยๆ
อันพอกระโทษถามเล่าที่เอา
บ่ผมก็มาอีกอยู่เดี๋ยวผมก็มาอีกคือเก่าผมมาจากกาฬสินธุ์ผมก็ต้องกลับมาอีกโค้งสุดท้ายคือเก่าพอ สิมาถามลุงเราอยู่ดอกโค้งสุดท้าย ให้เพิ่นไปผู้อีกก็เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่านี่เป็นความฝันเด้งวดก่อนนี่มันความฝันเด้ งวดก่อนที่เพิ่นบอกน่ะมันความฝันเขามากระซิบบอก นอนหลับหรือบ่เฮ้ยลุงตอนลุงบอกผมนั่นว่านอนหลับหรือบ่ที่เขามากระซิบบอกงวดก่อนนั่น
ค่อยว่ารับคือบ่รับน่ะเห็นเอาคือ
อ๋อ
คือแนวนี้ค่อยว่าคือฝันอยู่บ่นี่นอนคือบ่ฝันน่ะ คือเลขมาจากไส ค่อยบ่ฮู้เงึดเลย
โอ้แต่เมื่อคืนนี่หลับครับ
หลับ
เดี๋ยวพอได้
เห็นชัดเจนเลย
บ่ชัดชัดเจนเลยตัวนี้เข้าเดียวได้
อืม
ฟันแค่นาทีเดียวค่อยบ่ได้ฟันหลาย
ผู้ใดเลยเป็นคนถือมา
บ่ฮู้แบดแบดเจ้าของไปนั่งนอนบึบนี่เห็นเลยได้
โอ
เข้าเดียวห้นึง
ข้าวเดียวเลยมากเขามาเลย
เพิ่นเอาเอาทองปุ๋ยมาเลย
อุ้ยหลายงวดแล้วซื้อเลขบ่กลับนี่
อืม
ค่อยกลับค่อยเขียนอะไรศูนย์ห้าก็บ่เอา
แม่ แม่แล้วมันสิเรียกว่ากลับ
ค่อยเป็นแม่นี่
บ่คูณ
เขียนเลขแล้วก็บ่
บ่คูณ
บอกคุณบอกกลับ
บ่กลับบ่คูณบ่เอา
บ่กลับ
บ่คูณมันก็ถือที่หัน
อีก
โอ้ย
บ่บ่เอา
วังหันคันคูณบ่ล่างบนเรียบ
เออ
ทั้งล่างทั้งบน
คูณได้หมด
เอาละครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้ลูกเจ็บว่าบ่ได้ได้ดอกสามตัวแต่ว่า
<laughs>
ถ้าว่าเพิ่นเกิดแต่เพิ่นก็มีให้อยู่มีให้เป็นหก เนี่ยก็ศูนย์หกแปดเนาะลุงเนาะ
ศูนย์หกแปด
ศูนย์หกแปดครับถ้าให้มากสามตัวถ้าสองตัวสิให้ ตัดเหลี่ยมเป็นสี่ศูนย์ศูนย์สี่หกศูนย์ศูนย์หกแต่พอเที่ยงว่ามันก็ต้องตัดหกแปดนำคือกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าให้เป็นศูนย์หกแปด
แม่นอยู่
แม่น
แต่ว่าตัดหกแปดนะมันก็ก็ยากได้ก็ดอกมาแล้วโอ้ย
โอ้ย
แต่บ้านเขาสิว่าให้อีกได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เจ็บเจ็บเลยเนาะ
อุกเด้
ศูนย์หกแปดหรือสี่หกแปดค่ะ
สี่สี่หกแปดบ่ลุงหรือศูนย์
อืมสี่หกแปด
หกแปด
โอ้สี่หกแปดครับท่านผู้ชมพอเที่ยงบอกผิดเนาะแต่ว่าเขาต้องตัดหกแปดนำเด้อครับท่านผู้ชม
เอาเอาสูตรจูเลียมาใส่ตัวสี่ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นี่
สี่หกศูนย์ศูนย์ตัวตัวนี้มันฟันแค่นี้เด้
หรือว่าท่านผู้ชมว่ามันออกยากสามตัวเขาก็ตัดทั้งสามตัวแล้วครับผมสี่หกหกสี่หกแปดแปดหกแล้วก็สี่แปดแปดสี่อย่างสี่ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็สี่ศูนย์หกศูนย์ครับผมก็บ่หลายชุดดอกเลขบางอาจารย์แห่งมายี่สิบตัวก็มีเลขลุงเต็บนี่ก็บ่ค่อยพลาดได้ครับท่านผู้ชมงวดนึงหันก็ให้แปดศูนย์แปดเข้าเต็มเต็มถ้าตัดเล่นบ่ได้กลับได้หยัง แปดศูนย์แปด
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์หรือแปดศูนย์แปด
ศูนย์แปดศูนย์
บ่อ๋อตัวไหนก็ถือว่ามันถือคือเก่าละครับท่านผู้ชมว่าเอาไปเราก็ต้องกลับมานำเนาะ
กลับ
ขึ้นบนต้องลงล่างอย่าเอาแบบลุงเต็บได้ลุงเต็บแล้วกันเอาแต่บนก็เอาแต่บนบ่ลงล่าง
เขียนให้ บ่เอา หน่อยเนาะบ่ลงล่างพ่อแม่
เอาลงล่างก็บ่ขึ้นบนจังซี่นะครับท่านผู้ชมไปแล้วก็บ่ยอมกลับใช่บ่นำลุงเต็บ
โอ้รับกลับแล้ว
บ่มีกลับเลขแต่บ่มี
อ้าว เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขแล้วมีข้อเนาะว่าสิมีตัวใดแน่
บ่มีกลับไหน กันซื้อซื้อตรงๆเลย
อันสุดท้ายนี่ขอขอบคุณขอบคุณลุงเต๊ปครับผมที่แบ่งปันความฝันให้เดี๋ยวผมสิมาอีกเด้อใกล้มันสิออก
ครับ
คันขึ้นไปแล้วผมสิมาถามอีกว่าได้สามตัวบ่
ครับ
ไปครับไปเบิ่งตัวเลขน้ำเอ็มของเฮาครับผม <laughs> ขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับเอาดีพ่อแล้วก่อน <laughs> สู้กันเนาะครับผมท่านผู้ชมแสดงความคิดเห็นให้ฟังผมท่านผู้ชมตัวเลขของลุงเต๊ปเนาะเพิ่นว่าถ้า พระภูมิเจ้าที่ทั้งผู้เพิ่นบอกว่างวด ปีหน้าครับผมเป็นงวดเนาะปีหน้าเพิ่นถึงจะให้สามตัวแต่งวดนี้ลุงเต๊ปฝัน ก็เคยฝันแนวนี้คือกันเพิ่นว่าฝันเห็นคนแบกกระสอบปุ๋ยมากกับปุ๋ยยูเรีย สีน้ำเงินครับผมตัวเลขย้อนก็จะมีสี่หกแล้วก็ศูนย์ศูนย์แต่ลุงเต๊ปว่ามันมักจะเป็นสี่หกแปดเพิ่นว่า แต่ว่าสองตัวนี้ถ้าจะตัดเลนลุงเต๊ปบอกว่าตัดเป็นสี่ศูนย์กับหกศูนย์แต่พอเที่ยงว่าหกแปดก็ตัดเลนน้ำแน่เนาะ หกแปดหรือว่าสี่หกหกสี่อย่างสี่ครับผมท่านผู้ชมเนาะก็บ่แน่เด้อาจจะลอยไปอย่างสั่นก็ได้ก็ลองแต่แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเองเนาะครับผมเนาะตามลุงเต๊ปบอกก็จะบอกเป็นสี่หกแปด สี่ศูนย์หกศูนย์แต่ว่าไปแล้วก็ให้กลับมานำขึ้นลงกับบนก็ลงล่างนำครับผมเนาะเอาครับสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือไอสตาร์ channel ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของลุงเต๊ปเนาะครับผมเนาะให้ได้ถูกหวยร้อยเบอร์ได้จับเงินแสนเงินล้านกันทุกคนคลิปนี้พระเที่ยงก็ตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ